สวัสดีค่ะ ร้านปลาเผาอบโอ่งนายมาโนชนะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าให้ดูกันนะคะโอ่งที่ทางร้านขายจะมีหลักๆอยู่ 2 ไซส์นะคะ จะเป็นไซส์ XL ใช้อบปลา อบไก่ อบหมู ไซส์นี้จะครอบคลุมนะคะ อบได้ทุกอย่างตามต้องการเลยนะ แตกต่างกันไปแค่ตามอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ส่วนไซส์นี้จะเป็นไซส์ M ใช้อบได้แค่ไก่หมูเนื้อชิ้นต่างๆนะคะ ไซส์นี้จะไม่สามารถอบปลาได้ค่ะ เพราะว่าโอ่งมันเตี้ยเนาะตัวอุปกรณ์เนี่ยค่ะไม่สามารถใส่ได้นะคะ ด้วยความที่โอ่งมันเตี้ยค่ะ มันจะทำให้หัวปลาเนี่ยมันไม่สุกไปพร้อมกับตัวปลานะคะ เนี่ยค่ะจะเทียบให้นะคะตัวโอ่งเนี่ยเขาจะเตี้ยกว่าตัวไซส์ XL เยอะเลยระดับความสูงของไซส์
ด้วยค่ะ
M ที่มันไม่พอดีนะคะ มันจะทำให้หัวปลาลงไปต่ำแล้วทำให้มันไม่สุกพร้อมตัวปลาค่ะจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไซส์
นั่น
M ถึงไม่สามารถอบปลาได้นะคะ ทางร้านเราเลยอยากให้ลูกค้าลงทุนทีเดียวจบก็เลยแนะนำเป็นไซส์ XL นะคะสำหรับการอบปลา ตัวโอ่งไซส์ XL จะสามารถอบปลาได้เต็มรอบโอ่งเลย 1 ครั้ง 20 ตัวนะคะ อบ 1 รอบทั้งหมดเลย 20 ตัวจะสุกพร้อมกันค่ะ ซึ่งใน 1 รอบการอบใช้ถ่านแค่ไม่เกิน 30 บาทต่อ 1 ครั้งนะคะ นี่เป็นตะขอคู่นะคะ ใช้อบไก่ อบหมู อบเนื้อชิ้นต่างๆนะคะ สามารถกลับด้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องดึงตัวชิ้นเนื้อออกค่ะ
อุปกรณ์ของทางร้านจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะ
ในส่วนของราคานะคะไซส์ M ชุดอบไก่อบหมู 2,690 บาท พร้อมโอนส่งฟรีค่ะ อุปกรณ์ครบเซตฟรีสูตรเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปเป็นชุดอบไก่อบหมูของไซส์ XL นะคะ จะสามารถอบได้ประมาณ 8-10 ตัวราคา 3,400 บาท ไม่รวมค่าขนส่งค่ะสำหรับโอ่งอบปลานะคะ จะมีให้เลือก 2 ราคานะคะ ราคาแตกต่างกันที่จำนวนไม้หนีบปลาในชุดนะคะ 10 ชิ้นกับ 20 ชิ้นค่ะ สนใจอุปกรณ์ติดต่อแม่ค้าได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ